อย่าลืมนะครับวันนี้นะครับของท่านใดนะครับที่
อุ้ย
ติดตามติดตาม
เลยค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะว้าว อุ้ยขอโทษพี่ขอโทษค่ะ
อ่าพี่ก้อยค่ะ
จ้ะ
วันนี้น้องมางานวิ่งแต่งจริง
ค่ะ ค่ะ
มาร่วมงานนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็จริงๆแล้วงานงานวิ่งเนี่ยเป็นงานวิ่งที่แบบน่าสนใจมากคือช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็อย่างที่เห็นว่างานวิ่งก็จัดไม่ได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็น virtual run ที่อยากจะเชิญชวนนักวิ่งทุกคนเนี่ยที่สนใจทั้งรักสุขภาพรักการวิ่งนะคะ มาร่วมชิงรางวัลกันกว่า สอง ล้านบาท คือเยอะมากๆค่ะ แล้วก็ก้อยมีโอกาสได้ร่วมเป็นหนึ่งในเอ่อเรียกว่า partner ของงานนี้ด้วยค่ะ
เราจะวิ่งอยู่ที่บ้านกับเขาด้วยไหมคะ
ใช่ใช่เราก็ต้องแบบว่าชิงรางวัลเหมือนกันอะไรแบบนี้ แต่ว่าก็ต้องทำตามกติกาค่ะ
หลายคนอาจจะรู้สึกว่าวิ่งอยู่ที่บ้านมันแบบวิ่งคนตัวคนเดียวมันจะไม่ถึงเป้าหมายอะไรเงี้ย
จริง ๆ เราวิ่งที่ไหนก็ได้ ไปวิ่งตามสวนก็ได้วิ่งข้างนอกก็ได้ หรือว่าหาเพื่อนวิ่งด้วยกันก็ได้อะไรเงี้ยเอาเอาแบบไหนก็ได้ที่เราสะดวก แล้วก็ส่งผลมา
มีเคล็ดลับไหมคะวิ่งยังไงให้แบบไม่ท้อก่อน
เคล็ดลับวิ่งยังไงให้ไม่ท้อต้องมีต้องมีแรงจูงใจอ่าอย่างเช่น
เงินรางวัล
เอ่อ
เงินรางวัล
เงินรางวัลก็ด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีแฟนไปวิ่งด้วยก็จะดีอะไรอย่างเงี้ยมีคนข้างๆด้วยหรือว่ามีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราแบบฮึดสู้อะไรเงี้ยสนุกกว่าวิ่งคนเดียวค่ะ
คือถ้ามีคนข้างๆก็จะไม่เหงา
ใช่แน่นอนค่ะวิ่งตามผู้ชาย
ตอนนี้ที่แรงบันดาลใจคือแบบเข้าคอร์สเจ้าสาวไปในตัว
ใช่ก็จริง ๆ คือเราก็ออกกำลังกายกันอยู่แล้ว แล้วก็เอ่อคือพี่ตูนเขามี plan ว่าหลังจบงานแต่งเขาจะชวนลงไปฮันนีมูน
ที่ไหน
ที่งานวิ่งหนึ่ง คือพี่ตูนเขาจะลงวิ่งมาราธอนนะคะ ก็เลยเหมือนกับเราก็ถือว่าเป็นโอกาสในการ train เพื่อที่จะเป็นเพื่อที่จะได้ลงแข่งด้วย แล้วก็เหมือนกับ train เรื่องสุขภาพสำหรับบ่าวสาวไปในตัวอะไรเงี้ยก็เป็นคอร์สบ่าวสาวในแบบก้อยกับพี่ตูน
เรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าหลายหลายคนแซวว่าเป็นเจ้าสาวที่อึดมาก
ถึกมาก ใช้คำว่าถึกดีกว่า
เหมือนคนอื่นเขาจะสปาผิวจะอะไรมา
อืมตอนนี้เรายังไม่ได้ทำเลยอ่ะเชื่อไหมแล้วนี่เพิ่งกลับมาจากภูเก็ตด้วยคือแบบว่าก็ยังสมบุกสมบันอยู่
จริงๆมีแผนจะเข้าคอร์สด้วยไหมคะพี่ก้อย
มันคงไม่ถึงขั้นขั้นเข้าคอร์สอะค่ะ แต่ว่าก็อาจช่วงใกล้ๆงานอาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงอะไรเงี้ยจะแบบว่าโหดถึกขนาดนี้ก็ก็อาจจะมากเยอะไปอะไรเงี้ยค่ะ
เรียกว่าการวิ่งของเราคือเข้าคอร์สนะ
การวิ่งการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะจริงๆแล้วเอ่อวันนั้นเนี่ยเราก็ต้องแบบพร้อมทั้งกายและใจอะเราก็ต้องสุขภาพมันก็ต้องมาก่อนเนาะเพราะมันมันต้องใช้ energy ทั้งวันเหมือนกันตั้งแต่เช้าจนเย็น
หนักกว่าเดิมไหมคะพี่ก้อยหมายถึงว่าตารางฟิตของเราหนักกว่าปกติ
ไม่ไม่ค่ะ จริง ๆ คล้ายๆ กับเวลาก็ไปแข่งมาราธอนเลยค่ะ ก็คือมันก็จะแบบประมาณนี้แหละโหดๆกันประมาณนี้ แต่ว่าเวลาไป train กับพี่ตูนพี่ตูนเขาก็จะมีเหมือนโปรแกรมของของคนที่จะต้อง train แบบนี้เราก็ต้องเหมือนไป train กับเขา ซึ่งมันก็อาจจะโหดสำหรับผู้หญิงเหมือนกันเพราะว่ามันต้องเป็นโปรแกรมเดียวกับผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งเรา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 ได้ไหมพี่ก้อยพอเราแบบเฮ้ยฝึกโปรแกรมเดียวผู้ชาย
ก็มาณจุดนี้เราก็ต้องต้องได้แล้ว ค่ะ
จริงๆเรามี moment เนี่ยจะแบบหวานๆสวยๆแบบคนอื่นบ้างไหมพี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ชอบแบบนี้นะ ก้อยก้อยว่าอืมอย่างที่บอกอะค่ะ ขนาดขอแต่งงานยังขอในยิมเลย จุดที่จะไปหวานๆสวยๆนี่ก็น่าจะไม่มี
เรียกว่าคู่เราคือชัดเจนเว
<laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มาก
ไม่มีงอแงบ้างเหรอพี่บอกฮันนีมูนทั้งทีฉันก็อยากแบบว่าดูวิวพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ย
อันนั้นดูได้ตลอดอยู่แล้วไงคะ แต่ว่า moment ที่เอ้ยจะไปวิ่งด้วยกันอะไรเงี้ย ก็ช่วงนี้ก็หายากเหมือนกัน เพราะว่างานวิ่งมันไม่ค่อยมี
ตอนจังหวะแรกที่เขามาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปวิ่งฮันนีมูน
อืมอืมอืม
รู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
คือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันหลังแต่งงานอาทิตย์เดียวเองนะ จะไม่ให้เราได้พักเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็เลยบอกพี่ตูนว่าให้พี่ตูนวิ่งไปมาราธอนแต่เดี๋ยวก็ก็ขอดูอีกทีว่าก็จะลงแบบ สิบ กิโลหรือ ยี่สิบเอ็ด กิโลอะไรอย่างเงี้ยเบาๆพอ
คือมีต่อรองนิดนึงเนาะพี่ก้อย
ต่อรองนิดนึงค่ะ
เพราะว่าเจ้าสาวจะเหนื่อยนิดนึง
คือหลังงานแต่งก็น่าจะต้องพักร่างนิดนึงนะคะ
พี่ก้อยแล้วเราเรา request สถานที่ฮันนีมูนเองไหม
ไม่ค่ะ ก็คือมันต้องไปที่ที่พี่ตูนวิ่งอะค่ะ ใช่
ที่ไหน
ที่ภูเก็ตค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ซึ่งเขาวิ่งมาราธอนนี่คือเต็มเป็นเป็นมาราธอนยังไง
เป็น full marathon ค่ะ สี่สิบสอง กิโลใช่
อืม
ก็ให้เขาวิ่งไปเราก็เชียร์แล้วเราก็วิ่งแบบครึ่งหนึ่งพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราแบบเขาเรียกว่าเราทำใจไงพี่ก้อย ใช้คำว่าแบบเอ้ยเรายอมรับใน
พี่ก็ก้อยชินแล้ว
ชินเนาะ
ชินมากใช่ค่ะ มาถึงจุดนี้แล้วมันมันแบบแล้วเราก็ชอบที่ที่ได้ทำกิจกรรมด้วยกันแบบนี้มันมีความสุขแล้วอะ
เรียกว่าเป็นการแชร์สิ่งที่แต่ละคนชอบ
ใช่ใช่ค่ะ
น้องว่ามีความพร้อมที่จะเป็นเจ้าสาวขนาดไหน
เอาจริง ๆ ก็ยังเหลือเวลาอีก ถ้านับจากวันนี้เลยก็เหลือประมาณ สอง เดือนเป๊ะๆเลยค่ะ เพราะว่างานวันที่ ยี่สิบแปด ถามว่าพร้อมไหมก็มันก็ยังมีหลายอย่างที่ยังยังต้องเตรียมอยู่อะไรเงี้ยยังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เดี๋ยวใกล้ๆก็คงจะต้องแบบมีอาการแบบร้อนรนเกิดขึ้นอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
กี่เปอร์เซ็นต์นะคะอืมน่าจะสัก ห้าสิบได้ค่ะใช่ค่ะ ก็มีพี่ๆมีทีมมาช่วยค่อนข้างเยอะก็เลยส่วนส่วนที่เราต้องรับผิดชอบเราก็รับผิดชอบ แต่ว่าส่วนอื่นก็ให้ให้พี่ๆทาง organize อะไรเงี้ยช่วยกันดูค่ะ
เหลือเรื่องอะไรวุ่นวายเยอะสุดพี่ก้อยคะ
เออน่าจะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องแขกแล้วก็แล้วแล้วเราก็ต้องเหมือนไปจัดการด้วยอะไรเงี้ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ยังไม่ได้ทำ
รีวิวว่าที่เจ้าฝ่าเจ้าบ่าวให้ฟังหน่อยไหมคะว่าในช่วงเตรียมงานเขาเป็นยังไงบ้าง
เขาช่วยอะไรเราบ้างพี่ก้อยอะ
มันก็สนุกดีค่ะ มันก็เหมือนเราก็จัดงานเล็กๆ อันนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เล็กเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็เป็นแบบเป็นช่วงเวลาที่เออเราได้ทำอะไรร่วมกันแบบอุ้ยของชำร่วยจะเป็นยังไงของเราว่าไงเชิญใครยังไงดีทีมงานอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เหมือนแบบเป็นครั้งแรกที่เราได้มาทำอะไรแบบเนี้ยด้วยกัน
แขกเยอะไหมคะพี่เพราะว่าคนรักทั้งพี่ตูนพี่ก้อยก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย
แขกฝั่งพี่ตูนน่าจะเยอะมากค่ะ โอ้ไม่ถึงโอ้เป็นหมื่นต้องจัดคอนเสิร์ตแล้วค่ะ
ยังมีอะไรที่เป็นกังวลอยู่ไหมพี่
กังวลไหมอะคะคือตอนนี้ยังชิลๆอยู่ ก็ยังไม่อยากกังวลมากอยากอยากให้มันออกมาแล้วแบบมีความสุขแล้วทุกคนมาแบบมา enjoy กันมีความสุขไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งยิ่งใกล้แต่งเหมือนยิ่งมี moment แบบ sweet ให้เห็นมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
อย่างเช่นเวลาลงไปภูเก็ตอะไรเงี้ย
ค่ะแบบก็เวลาอยู่ที่ภูเก็ตมันก็จะเป็นเวลาที่เราได้พักอะไรอย่างเงี้ยใช่
รู้สึกว่าพี่ตูนแบบหวานขึ้นไหมคะพอจะเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรเงี้ย
นิดนึง นิดนึงก็มีก็มีมุมแบบเออเราก็แบบเออรู้สึกว่าเขาแบบ
ก็เปลี่ยน
น่ารักน่ารักขึ้น
อย่างเรื่องการเชิญอะไรอย่างนี้คือเตรียมเลยครับว่ามันต้องเชิญก่อน
ค่ะค่ะตอนนี้การ์ดเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรากำลัง list รายชื่อแขกแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะทยอยทยอย
แต่หลายคน
พร้อมที่จะเป็นภรรยาที่ดีนะ
เอ่ออันนั้นก็เดี๋ยวถึงเวลาแล้วต้องต้องก็ต้องเป็นได้แน่นอน <laughs> โอเค
แต่หลายคนรู้สึกว่าเอยเออพี่ตูนแบบ moment หวานๆนี้ก็น่ารักเนาะเพราะหลายคนไม่ค่อยเห็นเขาแสดงมุมนี้อย่างเงี้ยพี่ก้อย
ค่ะค่ะ
เราเราเรารู้สึกยังไงบ้างที่ช่วงนี้เขา
จริงๆพี่ตูนเป็นแบบนี้อยู่แล้ว แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เราอาจจะไม่ได้โชว์มุมนี้ให้ให้หลายคนเห็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเราเหมือนเราเราได้เราได้ประกาศไปแล้วว่าเออเดี๋ยวจะมีงานแต่งหรืออะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ relax มากขึ้นกล้าที่จะแบบบางทีแบบลงรูปเราเลยอะไรเงี้ยแต่ก่อนคือจะไม่เคยเลยอะไรเงี้ยใช่
ซึ่งอันนี้ก็คือสิบปีเนี่ยเพิ่งเห็นช่วงนี้เยอะสุดพี่ก้อยอันนี้บอกเลยจากใจ
อันนี้คือจากมุมคนข้างนอกที่มองมาใช่ไหมคะค่ะ แต่ว่าส่วนตัวกับก้อยกับเขาก็เหมือนเดิมเขาก็น่ารักแบบนี้ตลอด
เรียกว่าจริงๆเขาสม่ำเสมออยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่โอเคโอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ ขอ insert ด้วยนะครับ
ยาวมากอันนี้ยาวที่สุดในแบบในรอบหลายสิบปีแล้วก็
ก้อยครับกล้องนี้กล้องนี้หน่อยนะครับกล้องนี้นะ ก้อยครับกล้องนี้ครับหนึ่งสอง